วันนี้ครูนีนี่จะมารีวิวค่ะ คู่ฟินเฟอร์ของครูนีนี่นะคะ นั่นก็คือว่านทิพย์เป็นตัว cleansing oil นะคะ อันนี้เป็นตัวโฟมล้างหน้าค่ะ SensorFoam นั่นเองเรามาดูกันนะคะว่าจะทำให้ผิวคนอายุ ห้าสิบ เนี่ยเป็นอย่างไร เพราะครูนะคะ เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าไม่ได้ชอบแต่ว่าเป็นคนที่ต้องออกกล้องอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เลยทำให้จะต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ทำร้ายผิวมากๆ เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ ใครบอกบอกเอง อย่าเพิ่งเบื่อครูนะเนี่ยก็ถูถูแบบนี้นะคะ ถูแบบนี้เสร็จทำไมถึงต้องใช้ตัวนี้ เพราะครูมีความชื่นชอบเป็นพิเศษในเรื่องของการเหมือนกับล้างหน้าไปได้นวดหน้าไปในตัวค่ะก็เลยทำให้ผิวนะคะ สามารถขจัดสิ่งสกปรกสามารถขจัดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดนะคะ โดยไม่ต้องใช้สำลีเลย แล้วครูก็จะทำอย่างนี้นวดให้มันนี่นะคะ ล้างให้สะอาด พอเสร็จแล้วนะคะ ครูก็นี่เลย ครูก็เอาน้ำมาชุบนะคะ แล้วก็ทาเป็นน้ำนม ทาเป็นน้ำนมแล้วก็นวดหน้า นวดหน้าไปในตัวนะคะ สักกี่นาทีก็ได้จนมันแบบว่า ถ้าไม่มีเวลาก็หนึ่งนาทีนะคะ แต่ถ้าคุณมีเวลาคุณก็นวดจนกว่าแบบน้ำนมอะค่ะ มันจะกลายเป็นแบบหมดไปจากหน้านะ แล้วผิวคุณจะนุ่มมากๆเลย เหมือนกับได้ล้างหน้าไปด้วยแล้วได้นวดหน้าไปในตัวเมื่อก่อนนะคะคุณต้องเข้าพวกสปาทำหน้าตลอดเลย แต่ตั้งแต่มาใช้ cleansing นี่นะคะ เหมือนกับเราได้ทำสปาหน้าเองที่บ้านทุกวันนะคะ หน้าครูนะผิวพรรณครูก็เปลี่ยนแปลงไปเลย จะเป็นน้ำนมเห็นไหมคะ หน้าจะนุ่มๆดูหน้านะ เห็นไหมเป็นน้ำนม อ่า เสร็จแล้วเนี่ยล้างออกเลย พอคุณล้างออกเสร็จนะ คุณก็ใช้ SensorFoam นี้ต่อ ก็ถูเลยค่ะ ถูให้เกลี้ยงนะคะ ทั่วทั่วหน้า ตามร่องตรงนี้นะคะ สิวอุดตัน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ สิวเซียนก็จะหายไป ไม่ต้องเชื่อนะ ลองค่ะ ของแบบนี้มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ หรือคุณก็ติดต่อตัวแทนจำหน่าย ที เอส ดับเบิลยู ทุกท่านได้เลย อันนี้ค่ะครูมารีวิวว่าใช้จริงไรจริงจ้า เดี๋ยวเรามาล้างกันเนาะ คุณดู เห็นไหม หน้าขาวขึ้นเลยอ่ะ นี่นะคะ คนที่ผิวอายุ ห้าสิบ นะคะ ดูนะไม่มีริ้วรอยเลย นี่ อืม ถ้ายังไงก็ไปหาซื้อกับตัวแทนจำหน่าย ที เอส ดับเบิลยู ทุกท่านได้เลยนะจ๊ะ อายุ ห้าสิบ